โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมต่อศรแดงนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดนะครับพิษณุโลกนะครับอำเภอนครไทยเนาะ วันนี้ผมก็จะพามาดูแปลงถั่วนะครับ ตอนนี้ก็ ถึงแปลงถั่วละนะครับผมเนาะ หลังจากที่เดินทางกันมาสักพักนะครับฝนตกนะครับ ผมการเดินทางก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดหน่อย นะครับ แต่ก็อ่ะ เดี๋ยวผมยังไงเดี๋ยวผมพาเข้าไปดูแปลงถั่วนะครับกันดีกว่า
โอเคครับ
ตอนนี้ก็มาถึงแปลงถั่วลำน้ำชีเมล็ดเคลือบแล้วนะครับ ในหน้าฝนนะครับ ซึ่งนะครับตัวนี้ก็จะทำให้อ่าทนนะครับไวรัสนะครับในช่วงแรกนะครับของการเจริญเติบโตนะครับ ก็เรามาดู ช่วงการเก็บเกี่ยวนะครับ ในช่วงปลายกันดีกว่านะครับ ผ่านช่วงแรกมาละผ่านวิกฤตของตัวไวรัสมาแล้วนะครับ ก็มาดูความดกนะครับ ในช่วงปลายของตัวลำน้ำชีเม็ดเคลือบกันดีกว่านะครับ ผมในแปลงเดี๋ยวผมพาเข้าไปถึงแปลงนะครับ
ครับเราก็มาดูเนาะ
ถั่วลำน้ำชีนะครับ อันนี้เป็นช่วงปลายนะครับ สังเกตว่าช่วงต้นนะครับเขาเก็บไปเรียบร้อยแล้วนะครับ มีการลิบใบนะครับ เพื่อ ลดการ ปัจจัยนะครับ การเกิดโรคนะครับ ในแปลงด้วยนะครับ ผม เนาะอ่ะอันนี้คือช่วงปลายเนาะ แม้กระทั่งว่าเป็นช่วงปลายแล้วนะครับ เห็นไหมครับ ต่อยอดต่อดอกออกมาอีกเรื่อยๆเลยนะครับเนาะขณะว่าต้นโทรมแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าช่วงล่างเขาเก็บเกี่ยวไปหมดละนะครับ ช่วงบนนะครับ ช่วงกลางช่วงปลายก็ยังสามารถเก็บเกี่ยวได้ต่อเนื่องนะครับเนาะ รสชาติการกินดีนะครับ เนาะเข้าตลาดนะครับ บวมช้ากว่าพันธุ์อื่นนะครับเนาะ เป็นที่นิยมนะครับของพ่อค้าแม่ค้านะครับ ในตลาดเลยนะครับ ที่อ่าพิษณุโลกนะครับเนาะ อ่าโอเคครับอ่า อี พี นี้นะครับ ผมก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าฝนเริ่มตกแล้วนะครับ ผมนะขอตัวไปก่อนเดี๋ยวจะเปียกไม่สบายกันนะครับสำหรับช่วงนี้ก็ฝนตกก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับ มาพบกันใหม่นะครับใน อี พี หน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ